ดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับรีวิวกล้ามไฟ เย้ กล้ามนี้นะคะเป็นของที่ไม่มีแลกในตู้นะทุกคน เพราะฉะนั้นค่ะจะออกยากมาก แต่ว่าเราเคยจุ่มไปแล้วค่ะ เราก็เลยมีแล้วค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาเจอกับนี่เลยโดดร่มแรงเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเจอกับแมปหาดตะวันแมปใหม่ด้วยทุกคน เราก็จะบินอยู่นอกเครื่องคนเดียว เอ้ยสองคนดี นี่เลยนี่เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราหาที่โดดก่อนละกันนะ โดดไหนดี อืม นี่ค่ะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะแผนของเรานะคะ ก็คือเราจะขึ้นรางสไลด์นะคะ เข้าไปในเมืองนะคะ เพราะว่าโดดฉีกๆนะ เราคิดว่าอาจจะมีคนน้อยนะคะ ถ้าเราโดดฉีก นะ วันนี้นะคะมากับ skill นี่เลยค่ะ skill เล่นประจำ <laughs> skill เป็น skill เล่นประจำไปแล้ว มีตี้หนึ่งนะคะ ตี้หนึ่งโดดกับเรา นี่ ทางขวาค่ะ อ๋อ เขาอยู่ข้างบนค่ะ โอเค เขาไม่ถึงนะ เดี๋ยวเราจะแวะเก็บของตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เราคิดไว้นะคะ นี่ตรงนี้มีของนะคะ เราจะแวะเก็บของตรงนี้ก่อน โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสไลด์ไปค่ะ เพื่อที่จะไปยิงเขาข้างหน้า เขาไม่มีปืนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ย มีปืนเฉย อะไรอ่ะ ตึ้งไปค่ะ หนึ่งคิว สวย อุ้ย แล้วเราโดนข้างเข้าทุกคน โอ้โห แล้วเขาเอาหมัดต่อยเลย เพื่อนสู้ๆ เพื่อนจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เอา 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 มาเจอ เอา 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 อีกคนนึงหายไปไหน เอ้า <laughs> อยู่ข้างบนเขาจ้า อยู่ข้างบนเขา โอเคค่ะ เพื่อนคนนี้วิ่งชาร์จไปนะคะ นี่จังหวะนี้ออกซ้ายมาแล้วยิง โอ้โห ตุยฮะ เข้าสวนนะ แล้วคนนี้ก็วิ่งขึ้นไปช่วยเพื่อนนะคะ โอเค ไปช่วยกัน ไปเลย โคโน่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> เย้ ทุกคนหมดตี้ค่ะ เก่งมาก ก็เดี๋ยวเพื่อนจะไปชุบเราต่อเลยละกันนะคะ ชุบมาแล้วเราก็จะฟาร์มเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตข้ามไปตอนที่เจอคนเลยนะคะ เย้ เราก็ขึ้นรางสไลด์นะคะ มาหาคนเอาข้างหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่า แต่รางสไลด์มันสีแดงนะคะเนี่ย ด้วยความที่ว่ารางสไลด์มันสีแดงนะคะ คือมีคนอยู่ใกล้ๆราง หรืออยู่บนรางนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าแดงมากนั่นเราคิดว่าน่าจะอยู่บนรางนะ แต่แดงแบบนี้อาจจะอยู่ใกล้ค่ะ อันนี้เราคิดเองนะคะ โอ้โห เราโดนเปิดมาอย่างเจ็บทุกคน เราเห็นคนด้านขวานะคะ เราก็เลยจะต้องแบบว่าระวังหลังให้เพื่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจะเข้าเนาะ ตกใจ <laughs> เราคิดว่าศัตรูนะคะ นี่ค่ะ เหลือคนด้านขวานี้จริงๆด้วย แต่ว่าเหมือนเขาจะวิ่งถอยนะคะ เหมือนเขาจะไม่ เออ ไม่นี้ นี่เรียบร้อยทุกคน เย้ เราบอกเลยว่ายุคนี้เป็นยุคของ วี เอส เอส ค่ะ ตอนนี้มีใครไม่เล่น วี เอส เอส บ้าง ไม่มีถูกไหมทุกคน มีใครติด วี เอส เอส มาแล้วบ้าง เรานี่ติดเล่นทุกเกมเลยค่ะ อือหือ แบบว่าทุกคนเข้าใจไหมคะว่า วี เอส อะ คือมันยิงแล้วไม่มีเสียงนะคะ เป็นแบบยิงเก็บเสียงเนาะ จะได้ยินนะคะ แบบเวลาเดินมาใกล้ๆนะคะ ถึงจะได้ยิน ใช่ เราเล่นคู่กับ skill เด็กแรงนี่คือแบบ โอ้โห เวอร์มาก โอเคค่ะ เราจะไปหาคนข้างหน้าเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะอาจจะสไลด์รางเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ วิ่งหาคนไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟาร์มไปในตัวด้วยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้จุ่มนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร กล้ามไฟอันนี้นะคะ ก็แนะนำไปจุ่มเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยไม่แพ้ใครเลย กล้ามไฟเท่มากทุกคน แต่คือด้วยความที่ว่าเราเห็นมา เอ่อ เยอะเลยนะคะ ในกลุ่ม Free Fire นะคะ คือเขาหมดกันไปเยอะมากทุกคน <laughs> จริงเหรอ หมดกันไปเยอะมากเลยเหรอคะทุกคน ใครที่จุ่มรอบนี้นะคะ มาเมนบอกได้นะว่าหมดไปทั้งหมดกี่เพชร โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไป เราคิดว่าเมืองข้างหน้าอาจจะมีคนนะคะ ลองดู จะตายแล้ว แล้วก็มีเสียงด้วยนะคะ เสียงในเกมบอกเลยว่าเสียงพันธมิตรเหรอ ดีมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ เท่มาก หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล <laughs> โอเคค่ะ เราจะมาตรงนี้ โอ้ ไม่มีคนเหมือนที่เราหวังไว้เลยอะทุกคน ตอนแรกเราคิดว่าตรงเนี้ยจะมีคนแน่ๆค่ะ เราก็เลยวิ่งมา ไม่มีเฉย คือแบบว่าเรามาตรงเนี้ยบ่อยมาก แล้วเราเจอคนตรงเนี้ยบ่อยมากทุกคน แล้วคือรอบนี้มันไม่มีคนมันประหลาดไปปะ เราชอบกล่องนี้มากเลยนะคะ คือจำได้ไหมมันจะมีตอนที่กล่องเหลือร้อยหนึ่งอะ ทำไมเดี๋ยวนี้มันสามร้อยแล้วอะทุกคน กล่องร้อยหนึ่งไปไหนแล้วอะคะ <laughs> มีใครรู้ไหมคะ ทำไมราคามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพื่อนเรา mark ไปตรงที่บอกว่าคลังแสงกำลังจะถูกยึดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะ มันจะมีคลังแสงแล้วก็มี airdrop นะคะ ที่สามารถยืนได้ ตรงนั้นเราคิดว่าน่าจะมีคนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเรื่อยๆเลยทุกคน คือเราวิ่งหาคนแบบเนี้ยทุกคนอาจจะเบื่อนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าคลิปนี้อะมันไม่มีคลิปจุ่มไงทุกคน <laughs> แย่เยย ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูกล้ามไฟให้แบบเขาเรียกว่าอะไร ดูให้เต็มที่เต็มตาเต็มเหนียว <laughs> เต็มแรง ดูกล้ามไฟแบบตลกๆไปก่อนนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็วิ่งหาคนเหมือนเดิมเลยค่ะ ข้างหน้าเราคิดว่าน่าจะมีคนนะคะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างหน้าจะมีคนหรือเปล่า แล้วก็เมืองทางขวานะคะ เป็นเมืองที่มีคนตลอดเลยนะคะ จากที่เราเคยเจอมา แต่ว่ามันเป็นเมืองที่เล่นยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าใครที่อยู่ข้างบนก็จะได้เปรียบเนาะ นี่นี่นี่เจอค่ะ เดี๋ยวนะ เราหามุมยิงแบบ เพื่อน เพื่อนเราจะตุยแล้วค่ะ เพื่อนเราจะสู่ขิต นี่ๆๆเรียบร้อยทุกคน คือ วี เอส เอส อะมันแรงนะ แต่ว่าต้องหามุมยิงนิดนึงค่ะทุกคน อ่า แล้ววันนี้เราลองเอาไปยิงใกล้มาให้ดู แต่เราไม่แน่ใจว่าเราได้บันทึกคลิปไว้หรือเปล่า <laughs> คือยิงใกล้เราโหดมากทุกคน แต่ไม่สโคปนะคะ ยิงใกล้ไม่สโคปโหดมาก โอเค มีนกโดดลงนะคะ ตรงนี้ โอ๊ย น่าจะยิงไม่ทันค่ะ โอเค มีบนบ้านด้วยนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนละกันเนาะ เราจะต้องค่อยๆไปทีละตัวนะคะ เอาทีละคนก่อน ตึ้งตึ้งตึ้ง เรียบร้อยค่ะ ตุย ไปทีละคนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไม่แบบ ไม่มึนงงสับสนนะคะ เพื่อนจะได้ไปช่วยได้ อ่า คือเราอยากเก็บของมากเลยทุกคน แต่กระเป๋าเราเต็ม เราไม่รู้ว่ากระเป๋าเราเต็มจากอะไร <laughs> โอเคค่ะ นี่มันมีนอกเมืองเนี่ยทุกคน แล้วเพื่อนเราโดนในเมืองฝั่งนู้นยิง เราจะโดนสองทิศสองทาง ซึ่งเราจะจัดการฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งนอกวงก่อน อุ๊ย <laughs> เปิดไปแล้วด้วยประเด็น โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งสติก่อน นี่ตรงนี้ทุกคน นี่เป็นไง โคตรแรงอะทุกคน วี เอส เอส นี่บอกเลยลอยได้ง่ายมากๆ โอเคค่ะ เราตัดไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ต้องวิ่งเข้าวงก่อนนะคะ เพราะว่าวงมันแรงเนาะ อ่า ไปค่ะ วิ่งเข้าวงไปเลย เขาน่าจะมายิงหลังเราไม่ทันแล้วแหละ ถ้าเขาชุบก็คือปล่อยให้เขาชุบไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องเข้าวงนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ตัดกำลังพลเขาเนี่ย เขาจะมาเข้าหลังเราได้ทุกคน นี่เป็นไง อุ้ย เพื่อนเราโดนค่ะ นี่เจอเจอเจอเห็นปะ เฮ้ย ตึงตึงตึง เรียบร้อย โอ้โห แล้วคนสุดท้ายพอดีนะคะ เดี๋ยวชุบตู้ที่เพื่อนก่อน เอ้ย ชุบเพื่อนที่ตู้ <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเข้าวงออกอย่างแรกเลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนเราโดนอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะสูดไปแล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะคะ แล้ววงแรงอยู่นะแก ว่าไม่ได้ เดี๋ยวนะเพื่อน เอา อ๋อ ตุยหมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ เราซ้ำให้เพื่อนแล้วเราหิวของนิดหน่อยนะคะ จังหวะนี้ ไปค่ะ เข้าวง โอ้โห แล้วเพื่อนเราโดนดักวงหรือเปล่าคะ จังหวะนี้อาจจะโดนข้างล่างเขาหรือเปล่าคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะออกอ้อมซ้ายไปนะคะ ออกซ้ายไป ฉีกซ้ายออกเพื่อไม่ให้แบบซ้ำทับรอยกับเพื่อน อุ้ย แล้วเพื่อนโดนไหนคะ หลังเหรอ หลังเหรอคะทุกคน อุ้ย งงอ่ะทุกคน โดนทางไหนวะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ตั้งสติ ฉีกซ้ายเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปชุบเพื่อนในวงค่ะ อ่า อ๋อ อันนี้โดนขวานะคะ เนี่ยขวาหลังเห็นปะ อันนี้น่าจะเป็นเพิ่งตีที่เพิ่งเข้าวงมาค่ะ นี่มาเลย ตึ้ง สวยค่ะ ตามไป สวย จังหวะนี้บนสกายเลื่อนค่ะ สกายเลื่อนอะไรวะ โอ้ พูดไม่รู้ไม่รู้เรื่องละ โอ เค เพื่อนเราล้มนะคะ เดี๋ยวเราจะพุ่งมาชุบเพื่อนก่อนนะคะ อีกคนหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ โอเค ปิด ice wall ชุบเพื่อนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยยิงอีกคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในวงนะ อ่า เดี๋ยวเราจะวางบิ๊กบิ๊กฟูดนะคะ อันนี้เป็นแผนที่สอง แผนที่หนึ่งตอนนี้เราชุบเพื่อนก่อน เสร็จแล้วเราก็ขับบิ๊กฟูดเข้าวงค่ะ อ่า เพราะว่าตอนนี้วงแรงมากๆเลยนะคะ ดูดิเราชุบเพื่อนเราคือแบบ เพื่อนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้แล้วอะ จังหวะนี้ขึ้นบิ๊กฟูดค่ะ พันยาต่อ โอเค เพื่อนไม่รอดค่ะอุ้ย เรียบร้อยทุกคน
โอ้ยมันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
เรียบร้อยค่ะ เย้ บวก สามสิบ แต้ม เราได้ เจ็ด คิวค่ะทุกคน เวอร์มาก ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสักลาวาอันนี้สักไฟสักลาวา โอเคค่ะ นั่นแหละ แล้วก็มีกล้ามทองของผู้หญิงด้วยนะคะ มีกล้ามทองกล้ามฟ้ากล้ามดำนะคะ สำหรับใครที่อยากได้กล้ามสีอะไรนะคะ ก็ไปจุ่มกันได้นะคะ ของผู้ชายอาจจะต้องรอก่อนนะคะ และก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ